สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วกับพวกเราหน้าเดิมครับวัน
หน้าเดิม
นี้ผมกลับมาเป็นผู้ติดตามคุณมิ่งอีกทีหนึ่ง
ไหนเปิดคลิปสิคะคุณบุ๊กบอกชื่อช่องแล้ว
โอ้ไม่ใช่อาชีพเลยอ๋อแต่ของเราคือ Mood and Tour นะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูห้อง ที่มีทั้งห้องลับแล้วก็มีมุมฟังก์ชันที่แบบ เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครบตามที่ลูกค้าแบบอยากได้เลย
ครบโจทย์เลยก็คือถ้าใครได้ดู
ใช่
EP ก่อนหน้านี้ค่ะที่เราพาไปรู้จักวัสดุระหว่างวีเนียร์กับไม้ เอ้ยใช่ป่ะ
เอ้ย ใช่ป่ะ
กับลามิเนตด้วยอีกอย่างหนึ่ง <laughs> โอเคอันนั้นแหละค่ะอันนี้ค่ะคือภาคต่อของคลิปนั้นเลยมาดูอัปเดตว่าตอนนี้ห้องที่เสร็จแล้วมันเป็นยังไง
ใช่ <laughs> ครับ อ่า ครับเสร็จแล้วแบบว่าคุณเจ้าของรออยู่ข้างบนใช้งานเปิดแอร์เย็นพักผ่อนอยู่ข้างบนแล้ว
คุณหมอคนสวยคนเดิมค่ะ
ครับโอเคก็เดี๋ยวตามขึ้นไปดูกันครับ
เนี่ยครับเดี๋ยวห้องนี้จะอยู่ด้านขวาเนี่ย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ดีเลยหิวแล้วด้วย
ก็เนี่ยเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวไปรื้อขออนุญาตรื้อตู้เย็นแกนิดนึง่
ไม แกชอบทำอาหารอยู่แล้วเดี๋ยวให้แกทำให้กิน
เอา
แอร์มาแล้ว
คุณเอสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค
ะ
รั่
ะ
บ
ขออนุญาตเข้าห้อง
เชิญเลยค่ะ
ได้ครับก็โอ้ยอันนี้คือคุณเอเข้ามาย้ายเข้ามาอยู่แบบเต็มตัวแล้วเนาะใช่ไหมครับ
ก็เข้ามาอยู่ได้รวมๆน่าจะสัก3-4 เดือนละค่ะ
โอ้โอเคได้
ค่ะ
ส่วนที่เราออกแบบนะคะจะมี3โซนหลักๆก็คือมีห้องครัวเพราะว่าคุณเอเนี่ยให้ requirement มาว่าอยากเปลี่ยนครัวใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนนอนห้องนอน
อืม
อืม
เนาะแล้วก็จะมีห้องลับอีกห้องนึงเดี๋ยวค่อยบอกว่าคือห้องอะไรเดี๋ยวไปนั่งคุยกันตรงนู้นนะคะ
ห้องลับ
อ่ะโอเคได้
โอเคเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณเอเล่า brief คร่าวๆให้ฟังดีกว่าว่าตอนนั้นน่ะที่คุณเอแบบตัดสินใจให้แบบทางทีมมิ่งกับบุ๊กเนี่ยค่ะทำแล้วก็ brief ที่ให้เราอะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจริงๆต้องเอาจริงมิ่งคิดว่าห้องเนี้ยค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นเยอะเลยเพราะว่า
อืม
brief ที่คุณเอให้มันแบบชัดเจนม
มันชัดเจนอืม
อ๋
ากใช
ใช่
อ
ใช่ใช่
่
โอเคค่ะก็
เนาะ
brief ห้องที่ทำไปตอนแรกนะคะจริงๆตอนแรกก็จะ brief ทั้งห้องนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็คือที่ได้ทางทีมคุณมิ่งคุณบุ๊กมาช่วยจริงๆอ่ะก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องใช้งานหลักๆนะคะ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็จะ brief โดยที่เราคิดคือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องบอกสถาปนิกหรือว่าดีไซเนอร์ยังไงเราก็เลยคิดว่าต้องบอกความต้องการของตัวเองให้ชัดเจนที่สุด
อืม
นะคะมันก็เลยจะมีข้อความต้องการ สองแบบนะคะสองหัวข้อแล้วกัน
ครับ
อืม
นะคะหัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเราก็อาจจะมีแบบเปิดประตูเข้ามาตอนนั้นจำได้เลยที่เรา brief ว่า
จำได้ที่มันมีเครื่องฆ่าเชื้อ
ใช่ ใช่ตอนแรกก็คือคิดว่าอยากจะแบ่งบ้านเนี่ยให้เป็นโซนอันนี้เราเรียกคอนโดว่าบ้านเพราะว่าอยู่
อืม
โอเค
บ้านอยู่เหมือนบ้านเลยก็อยากจะให้มันมีโซนแรกเนี่ยค่ะก็อยากให้เป็นโซนที่แบบเราจะวางรองเท้าหรือว่าอะไรคือเป็นโซนที่อาจจะสกปรกกว่าจุดอื่นของบ้านอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นหลังจากโซนนั้นมาแล้วก็จะเป็นโซนที่แบบอยากจะให้สะอาดขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งมันอาจจะเป็นหัวข้อที่คนอื่นไม่ได้ concern อะไรอย่างนี้
อืมครับ
อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นห้องครัวที่แบบตัวเองแบบตัวเตี้ยอย่างเงี้ย <laughs> กว่าคนอื่นเขา
เล็กเล็กเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กกว่าคนอื่น
ตัวเล็ก
นอนนอนตัวเล็ก
เขา <laughs> ก็เลยอาจจะแบบมี requirement เรื่องแบบส่วนสูงของครัวหรืออะไรอย่างนี้ที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่เหมือนคุยกันก็คือ ทราบจากทีมกันคุยกันอีกทีว่าห้องเนี้ยสิ่งที่ต้องเตรียมไว้คือเดี๋ยวจะมีของสะสมของเก็บเยอะ
ใช
ใช
ด้วย
่
่ใช่ค่ะ
อันเนี้ยก็เลยดูเหมือนน่าจะอันนั้นก็เป็นอีกสำคัญ
ใช่
ใช่
อ่าใช่
มีคุณบุ๊กแอบ spoil แล้วนะ
เออตายแล้ว
อ๋อ เอาไม่รับแล้วห้อง
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
ค่ะ
อันนี้แค่โซนแรกเดี๋ยวผมเลยอยากไปดูโซนถัดไปแล้ว
อ่า
ค่ะก็มาถึงห้องครัวกันแล้วนะคะก็คือโครงการเนี่ยค่ะตอนเดิมเนี่ยให้ครัวมาเป็น particle ใช่ไหมคะคุณเอทีเนี้ยคุณเอบอกว่าคุณเอชอบทำอาหารนะจำไม่ผิดก็เลยแบบอยากให้เปลี่ยนครัวเนี่ยให้เป็นแบบว่าอะไรที่แข็งแรงขึ้นแต่เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะตอนนี้คุณบุ๊คเขาแอบไปรอที่ห้องลับแล้วค่ะเขาแบบตื่นเต้นมากแล้วไม่กลัวเขารื้อตู้เย็นคุณเอด้วยประเด็น
ใช่ ค่ะ <laughs>
ค่ะก็มาถึงฟังก์ชันหลักๆเลยเนี่ยที่คุณเอเคยแจ้งไว้ก่อนหน้านี้เครื่องซักผ้ามันจะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประมาณนี้ที่เขาทำที่เตรียมเอาไว้ค่ะ
อืม อืม อืมแต่ทีเนี้ยพอเราได้ requirement มาว่าแบบคุณเอเนี่ยอยากให้มีทั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าแล้วก็เลยต้องมีการแบบว่า modify ท่อนิดหน่อยให้เครื่องซักกับเครื่องอบอะค่ะมันมาอยู่จุดเดียวกันได้แล้วก็ย้ายตู้เย็นมาให้มันเป็นส่วนหนึ่งกับ เคาน์เตอร์ครัวเลยจะได้ใช้งานได้สะดวกค่ะ
ใช่ต่อเนื่อง ค่ะ
happy ไหมคะกับมุมนี้
โอ้ยชอบมากเลยค่ะมุมนี้
นี่ตรงนี้ก็ hood ไม่ติดหัวด้วยสบายเลย
ใช่แล้ว <laughs> ค่ะ
เนาะคะเนี่ยค่ะอุปกรณ์ก็แข็งแรง
อืม
แข็งแรงกว่าของเดิมเยอะเลยหินก็เป็น
ใช่ อืม
top หินเทียมด้วย
ใช่ค่ะมีของสะสมด้วยแอบอยู่ตรงนี้
อุ๊ยในนี้มีของสะสมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นแบบชามอะไรอย่างนี้
โอ้ my god สวยมาก
อืม ค่ะ
น่ารักมากเลย
แต่ว่าจุดที่ชอบมากก็น่าจะเป็นตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนแบบได้พื้นที่สำหรับแบบทำนู่นทำนี่ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะมาแบบล้างหรือว่ามาแบบใช้ไฟตรงนี้
เตรียมอาหารใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปตามหาคุณบุ๊กกันค่ะว่าตอนนี้แบบว่าแอบไปรื้ออะไรตรงไหนไหม
ค่ะ <laughs>
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณเอมาดูว่าคุณบุ๊คเขาแอบทำอะไรกันอยู่ บุ๊คทำอะไรเนี่ยเอ้ยอันนั้น
ขอดูนิดนึงขอดูของนิดนึงโอ้มีของสะสมเต็มเลยเนี่ยก็เลยแบบว่าอดไม่ได้ต้องขอส่องนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวแอบเล่าให้คุณผู้ชม
คือตั้งแต่ที่ถ้าทุกคนดูมาเราจะไม่เคย มีให้ดูห้องฟังก์ชันนี้เนาะ
ใช
ใช่ไหมมันเป็
อืม
่
นห้องที่เหมือนกับเป็นห้องทำงานที่เหมือนเป็น
ห้องสมุดด้วย
มิวเซียมน้อยๆ
ค่ะ
ใช่
museum ด้วยก็คือต้องเล่าว่าอันเนี้ยค่ะห้องเนี้ยคราวที่แล้วอ่ะคลิปที่แล้วถ้าทุกคนได้ติดตามนะคะห้องเนี้ยตอนที่เรามายังเป็น MDF เขียวๆอยู่เลยเนาะบุ๊
อ่าใช่
อืม
กแล้วก็เป็นแผ่นวีเนียร์
ใช่
เดี๋ยวแอบ insert ให้ดูค่ะนั่นแหละแล้วก็คือห้องเนี้ยค่ะตอนนี้เสร็จแล้วสวยงามกลายเป็นห้องเก็บของสะสมของคุณเอเลยใช่ไหม
แอบ
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลย
คะ แอบให้คุณเอเล่าให้ฟังดีกว่าว่าแบบมีอะไรมุมไหนบ้าง
อืมก็ ที่จริงในห้องนี้นะคะ จุดที่ชอบที่สุดแล้วก็ต้องขอบคุณแบบคนออกแบบเลยก็คือตรงด้านนี้นะคะด้านนี้เพราะว่ามันแบบตรงใจมากๆมันก็จะเป็นที่ที่แบบใช้โชว์ของสะสมนะคะซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบมากทั้งแบบ
ดีใจดีใจ ค่ะ
DVD CD หรือว่าแบบหนังสือใช่ค่ะ
คือ
ค่ะแต่ว่าใดๆก็ตามตอนที่แบบ brief จริงๆห้องนี้จำได้ว่าเหมือนเรามีเปลี่ยนกันรอบหนึ่งด้วย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆพระเอกของห้องอาจจะเป็น
ตู้ใบ
ตู้ ตู้อันด้านนี้นะคะ เป็นตู้ด้านนี้ อันนี้เนี่ยเขามาก่อนแบบมาตั้งแต่แบบบ้านเดิมที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคือคนนี้มารออยู่
ใช่ใช่ค่ะ
แต่แรกแล้ว
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าอยากได้ห้องที่แบบเข้ากันแล้วก็โดยที่เหมือนอันเนี้ยเป็นพี่ใหญ่แล้วก็แล้วก็ด้านอื่นๆในห้องเนี่ยก็ให้อยู่ในธีมเดียวกันตามๆกันมา
ใช่แล้วก็ brief ที่ได้รับเนี่ยก็คือห้องเนี้ยคุณเออยากให้แบบว่าดูแล้วแบบ
ค่ะ
น่านั่งน่าทำงานก็คือเหมือนแบบอยากได้สีเข้มให้รู้สึกสงบเพราะฉะนั้นนะคะดีไซน์ที่ออกมาภาพรวมก็จะเห็นว่าเป็นไม้สีเข้มทั้งหมดเลยเนาะแล้วเราก็
ค่ะ ใช่
ปูกระเบื้อง SPC เนี่ยค่ะที่พื้นด้วยให้โทนมันเข้มทั้งหมดเลยค่ะ
ห้องนี้เลยแบบว่าเหมือนถ้าปิดประตูปุ๊บห้องนี้นี่คือเหมือน
อืม
อีกมูดหนึ่งเลย
สงบตัดโซนจากข้างนอกเลย
ใช่ มานั่งแล้วก็รู้สึกอยากทำงาน
<laughs> อยาก
แล้วก็น่านอนนิดนึง
แอบนอน
น่านอนนิดนึง
ด้วย
ใช่มีแบบเซตเก้าอี้ข้างหลังด้วยน่ารักมากๆเลย
ค่ะใช่
ใช่อันนี้ก็เลยแบบเหมือนเล่าเสริมนิดนึงคือในห้องที่เราเห็นเนี่ยด้วยที่พอมันเป็น ต้องการมูดนี้เนาะไม้ที่เรามาทำมันก็เลยไม่เหมือนอันอื่นนะมิ่งมันคือมันเป็น
ใช่
อืม
วีเนียร์
ค่ะใช
เนาะมันก็เลย่จะได้ feel ไม้จริงเนาะซึ่งคราวที่แล้วเหมือนกับเราเคยเล่าไปแล้วในคลิปก่อนว่าวีเนียร์กับลามิเนตต่างกันยังไงเนี่ยแหละพอเอฟเฟกที่มันได้มันก็เลยรู้สึก
ใช่ ใช่ สวย
ธรรมชาติกว่าลามิเนต
อืม
อืม
อ่า สวยเลย
ใช่ใช่ค่ะนี่จำได้ว่าเหมือน
ตกใจกัน
brief สุดท้ายคือแบบว่าอยากได้เหมือนโรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ราชการเมื่อ50 ปีก่อน
ใช่ ใช่คุณเอบีมาแบบนั้นจริงๆ
<laughs>
<laughs>
แล้วอันนี้ใกล้เคียงกับภาพที่คิดไว้ไหมครับ
ใกล้เคียงค่ะใกล้เคียง
แต่มิ่งว่าสวยกว่า
<laughs> โอเค
<laughs> ค่ะ
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูห้องสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องนอนของคุณเอ แอบบุกห้องนอนนิดนึงนะคะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ห้องนี้ก็ mood ก็เป็นอีก mood หนึ่งนะ
อีกมูดหนึ่งเลย
อืม
เพราะว่าคุณเอ brief ว่าอยากได้ผนังปูน
ใช่แล้ว <chuckles>
<laughs> ปูนแบบทาดาโอะ
ใช่ค่ะ
โหเราเอาปูนนั้นมาเลยนี่ก็ยากอยู่เนาะในคอนโด
อืม
ใช่ค่ะมันเป็นงานเปียก
มันก็มีตัวช่วยมันก็มีตัวช่วยได้
อืม
ใช่
ก็เราก็เลยจะได้ mood ประมาณนี้เนาะอย่างตอนนี้
อืม
อย่างด้านนี้คุณบุ๊กใช้ตัวช่วยเป็นอะไรคะเนี่ยนี้
ก็ตอนนั้นที่เราเลือกกันมันเป็นวัสดุที่ทางเราไปเลือกตอนออกแบบนะมันก็จะเป็นไอเขาเรียกมันเหมือนเป็นสีล็อกวันนี้เขาจะมี
ค่ะ สีล้อ
อืม
ยี่ห้ออะไรแหละเดี๋ยวนี้ถ้าทุกคนเคยที่ดูอยู่บางทีก็จะเคยเห็นแบบว่า
โมเมนโต
มันมีออกขึ้นมาเยอะมากเลยใช่
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ได้ถ้าเผื่อมีโฆษณาจะเข้ามันก็เข้ามาได้เราก็จะพูดยี่ห้อให้ปึ๊บขึ้นมาทันทีแต่อันนี้
<chuckles>
ว่าย่อรอ
เราใช่ มันสวยต่างกันเลยนะคนละยี่ห้อคนละราคา
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างอันนี้ตอนที่ทำอะค่ะ
อืม
ไม่รู้คุณเอได้รู้ไหม แต่ว่าทางคุณบุ๊กอะค่ะ ได้ให้ช่างอะมาแบบว่าทำฝีแปรงให้ดูก่อนด้วย
อืม
อืม
เพื่อ approve ว่าคุณเอชอบหรือเปล่า
ใช่ อันนี้ <laughs> อันนี้ต้องแชร์ข้อมูลคนที่ดูอยู่แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยว่าคือพวกนี้เวลาทาสวยไม่สวยเนี่ยมันไม่ได้ว่ากลิ้งปุ๊บมันได้เลยก็คือต้องให้ช่างที่เขาเข้าใจวิธีการด้วยว่าเราจะลูบประมาณนี้วนประมาณนี้ให้มันได้
ใช่ ค่ะ อืม อืม
ให้มันดูแล้วมันคล้ายที่สุด
ให้มันได้ ให้มันได้อย่างที่เราต้องการ
ใช่ใช่อันนี้ก็ค่อนข้างชอบเลยค่ะชอบมากเลย
ครับ ได้ขอบคุณมากเลย
<laughs>
ค่ะ
ครับ <laughs> ได้แล้วก็ไม้เนอะห้องนี้สีของโทนไม้ที่เราเปลี่ยนจากเดิมกับสีของตู้เสื้อผ้าก็เป็นอีกแบบหนึ่งอัน
อืม
ใช่ค่ะ
นี้ตอนที่คุณเอบีฟไม่รู้คุณเอมีข้อมูลยังไงไหม ก็น่าจะ
โอ้ตอนนั้นแบบไม่ค่อยรู้เลยแต่ว่าจำได้ว่าคุณมิ่งกับคุณจิมเนี่ยเอาอันนี้มันเป็นมันไม่ใช่วีเนียร์ใช่ไหมคะเป็นลามิเนตแต่เป็นลามิเนตไม้ที่แบบเหมือนมากมาให้ดูแล้วก็สีค่ะ
มันเป็นลามิเนตใช่ จำได้ว่าตอนที่ทำตีบให้คุณเอดูอะค่ะ
อืม
แบบทำครั้งเดียวคุณเอบอกชอบเลยค่ะใช่แบบ
เอาอันนี้เลยค่ะ <chuckles>
ดีใจมากดีไซเนอร์ใจฟู
ค่ะ อือฮึ
ดีไซเนอร์ใจฟูทำ
<chuckles>
ชอบทันทีตั้งแต่ที่เห็นภาพเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็นะพอด้านนี้ตู้เสื้อผ้าเราก็ทำขึ้นมาเองนะมันก็ได้ความสูง
อืม
ใช่
เต็ม
ค่ะ
ใช่
หัวเตียงอะไรคือในห้องนี้แทบว่าทุกอย่างจะ fit built-in หมดเลยใช่
ตาม requirement ที่คุณเอแจ้งเลย
ใช่
จริงๆอะค่ะ
นะคะ
ตู้เสื้อผ้า อันนี้เดี๋ยวมิ่งเล่าไปด้วยคร่าวๆ ก็คือตู้เสื้อผ้ามันจะมีวิธีการเก็บได้หลายรูปแบบมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตามแบบฟังก์ชันของผู้อยู่อาศัยเนาะ อันนี้คุณเอก็คือที่ได้รับ
ค่ะ
brief ก็คุณเอเน้นเป็นผ้าพับ
นี่ค่ะเป็นผ้าพับอย่างนี้
ใช่ อู้เรียบร้อย
อย่างนี้
เรียบร้อยมาก
มา ก
<chuckles>
มา
ค่ะแต่ว่าเขินนิดนึง
มาริมิโกะมาริ
ไม่ใช่ไม่
มาริเอะคอนโด <laughs>
ไม่ได้แม่โกะอันนั้น
แต่ข้างบนยังไม่ค่อยเรียบร้อย <chuckles>
แต่ข้างล่างเรียบร้อยมากเลยค่ะ
เออโอ้โหครับใช่เนาะแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้พอตู้เสื้อผ้ามันสูงเต็มขึ้นไปส่วนมากที่งานของที่เวลาเราทำกันเราก็จะเลือกให้มันความสูงมันเต็มเนาะพอความสูงมันเต็มเนี่ยครับอย่างพอปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ต้องคอยมาเช็ดขอบ
ค่ะ อืม
ใช่
เช็ดฝุ่นอะไรข้างบน
อืม
นะครับก็ น่าจะใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยครับ
ใช่ใช่ค่ะก็ตรงม่านเดี๋ยวนะคะต้องลองปิดให้หมดก่อนเดี๋ยวนะคะ
เพราะว่าคุณเอค่ะชอบนอนแบบไม่มีแสงเข้าเลย เพราะฉะนั้นม่านนะคะที่ถูกออกแบบมาก็จะเป็นม่านสองชั้น ก็
อืม
ชั้นหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่า
จะเป็นแบบทึบอะค่ะ
ทึบไปเลยเป็น black out เลยค่ะ กับอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นแค่ม่านเชียร์ธรรมดา
ใช่ค่ะ ใช่
อืมโล่งโปร่ง
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอะแบบส่วนตัวชอบให้มันปิดไปเลยเงี้ยค่ะแล้วก็พอดีได้ร้านที่คุณมิ่งแนะนำใช่ค่ะเขาก็แนะนำแบบทั้งสีแล้วก็ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยได้ดีมากแล้วก็มันจะมีอีกรูปแบบหนึ่งที่มีรางสอง
เขาทำอันนี้ได้
มีปิดใช่ปิดสองฝั่ง
ข้างใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าแบบนั้นน่ะราคาก็จะโดดสูงเกินไปเขาก็เลยใช่ค่ะ
อ๋อถ้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้เราก็เริ่มสนิทระดับหนึ่งแล้วเนาะ
เขาก็เลยค่ะเขาก็เลยแนะนำเป็นแบบทั้งแผ่นแล้วก็ให้มัน เขาจะทำให้มันลากพื้นเลยอะค่ะ พอลากพื้นปุ๊บเนี่ยมันจะแทบไม่มีแสงเข้าแล้วก็เวลาโดนลมก็จะไม่ตี ค่ะ
อืม
จุดเดียวที่จะมีนิดเดียวก็คือบนหัวรางม่าน
ใช่ค่ะ ข้าง ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่แยงตาแน่ๆค่ะ นอนหลับสบาย
ค่ะ อืม
อืม
โอเคค่ะ
ค่ะ
อืมโอ้
งั้นก็ เนอะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณนี้สำหรับห้องนอนค่ะ
ใช่ เมื่อกี้พอพูดถึงของสะสมนะครับถ้าเมื่อกี้ที่เราดูกันมาทุกห้องนะ
ค่ะ
สังเกตเห็นว่าพอเรามีของสะสมแล้วเราบอกว่าเราเป็น museum เล็กๆทางคุณมิ่งกับทางทีมอะไรเราก็ทำกันมาเหมือนกับว่าให้แสงเนี่ยมันมีรายละเอียดส่องของอะไรใช่คือ
ใช่
อืม
ถ้าลองถอยคลิปกลับไปดูทุกคนจะเห็นว่าของทุกอย่างมันเด่นหมดเลยเพราะว่า lighting อะไรเนี่ยทางคุณมิ่งแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
ทางคุณเอที่แบบว่าให้บีฟมาว่าอยากให้ของต่างๆที่จะ display มันสวยได้มันก็เลยมีไฟซ่อนอยู่
ค่ะ
เนาะไม่งั้นมันจะเป็นตู้มืดๆเนาะ
ก็คิดว่า ใช่ใช่แล้วก็คิดว่าเนี่ยพอจากมุมของมันน่าใช้ปุ๊บ
อืม
คนที่ดูคลิปอ่ะเผื่ออาจจะได้ไอเดียเพราะว่าบางทีของสะสมเรามาเรียงกันถ้าจัดให้ไม่สวยไม่มีไฟส่อง
อืม
อืม
มันคนมาเห็นก็คิดว่าอ๋อนี่คง วางกองไว้แต่พอมีไฟปุ๊บมันรู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้โดดเด่นอันนี้สำคัญแน่นอน
อะไรไม่รู้ <chuckles>
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียกับทุกคนได้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมาก
อืม
งั้นก็วันนี้นอกจาก
เลยค่ะ งั้นยังไงวันนี้จะรบกวนคุณเอประมาณนี้
ครับ ได้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
เลยครับคุณเอ
ค่
ค่ะ
นอกรอบขออนุญาตมาดูของสะสมต่อ
ะ <chuckles> ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันค่ะ
คร
สวัสัดีค่ะ
บ
ดีค่ะ
<laughs>
<chuckles>